ไฮไฮสวัสดีครับผมมอสครับอยู่ในเกม Onmyoji นะ เราต้องเปิดดีสิ อีเวนต์ใหม่ ได้มาแล้ว น้องกระถางทูบได้มาแล้วนะ ขอเรียกว่ากระถางทูบแล้วกัน ไม่ขอเรียกชื่อเรียกยากนะ จะมาสุ่มยันเหมือนเดิม จะมาสุ่มยันเหมือนเดิม จะทำอยู่แค่นี้แหละ สำหรับเกมเดียวนะ จะมาสุ่มยันนี่มีอยู่แค่นี้แหละ จะสุ่มให้ครบ rate เลยเนาะ สุ่มให้ครบ rate เลย
旅人は立ち止まら
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้แหละ ขอให้ครบ 3 ตัวเนาะ rate SP SSR 2.5 นะ เขาไปฟรี
救急如律令。
ขอได้เป็นที่ภูเขาได้ไหม <laughs> อยากได้ที่ภูเขา
この人。
นะ 70 ใบ อ่ะ 70 ใบ 10 ใบแรกจะออกเลยหรือไม่นะ ฮึบ อะไรเนี่ย
救急如律令。
ขอเลยได้ไหม ให้มันจบๆ ยังไม่ได้เปลืองยันมาก อยากจะเก็บไว้เลทหน้าด้วย เฮ้ย ซ้ำ <laughs> ซ้ำ เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย ดี ยังไม่มี โอ้ นึกว่าซ้ำแล้วเยี่ยมไปเลย
この時よりわらわは善人にとっての安息の地に、罪人にとっての煉獄となろう。
เย้ ได้ปลาเอ็นมาแล้ว ได้ใช้ skin สักที
私の一番大切なお友達、
ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ เย้ ตัวแรกไม่ซ้ำ
会いに来たわよ。
ถือว่าดี เปิดมาได้ดีละ คุ้มละ เรทนี้ สิบใบที่2นะ
救急如律令。
โอ้ ถ้าไม่กดข้ามนี่มันเสียเวลามากเลยเนาะ เอ๊ะ ซ้ำ <laughs> อันเนี้ย เฮ้ย SP ออกบ่อยเนาะ ได้ข่าวว่ามันออกยากไม่ใช่เหรอ อันเนี้ยตัวที่2ไม่ได้เปลืองยันมาก อีก10ใบแล้วออกเลยได้ไหม <laughs> ออกเลยได้ไหม อยากได้ยูกิอ่ะ ยูกิ ขอยูกิได้ไหม ยูกิ SP อ่ะ
オイラがいないとダメなんだろ。
ขอข้ามเลยแล้วกัน เอื้อ ไม่มี ก็เหลืออีกหนึ่งตัว <laughs> หนึ่งตัว ออกใบที่เท่าไหร่หนอ หนึ่งตัวเนี้ย
音楽らせ。
急急如律令。
40 ใบนี่ขอให้ออกเลยได้ไหม อีกหนึ่งตัวเนี่ย ให้ครบเลย มับเขาให้ เออ <laughs> จะโชว์ตัวที่ 4
ごきげんよう、ご主人様。
โอเค ครบ ครบแล้ว แบบรวดเร็ว อู้ ไม่ได้เปลืองยัน เอาไว้เลทหน้าแล้วกันเนาะ นี่ไง <laughs> ไม่ถึงเลย ได้กี่ใบอะ
見つけた。
41 ใบ
君を探すために来たんだ。
อัน เปิดทีละยันแล้วกันเนาะ ที่เหลือ เปิดบันละใบ ล็อกอินวันละใบ ไหนไปดูดิผลประกอบการ นี่ไม่ต้องใช้หยกเลย เก็บไว้ เก็บไว้
天命といえ
อันนี้ก็ยังปั้นไม่เสร็จนะ
変えられぬものではない。
นี่ยังปั้นไม่เสร็จ เหลือแต่แบบสกิลธรรมดา เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ซูซาโนะก็ยังไม่ไปปั้น ซูซาโนะ
罪人よ、
เอาไว้ใช้
天罰が下る時だ。
ไม่ได้ลง PVP เอามาลงแบบธรรมดา อยู่ในหนอ ป้าเอ็น SP
天命といえ変えられぬもの。
อันนี้
盛りの花も夢幻にすみませぬ。
ได้มาจากอะไรนะ อีเวนต์เปิดได้ เดี๋ยวนะ
わらわの両の手は魂。
ป้าเอ็น มีตัวปั้นแล้ว
罰を課すものだ。
เอามาเล่นกับ ซูซาบิด้วย
苦痛と遺恨を忘れ、わらわと共に
สกิน100
苦痛と遺恨を忘
100 ยัน
れ、わらわと共に永久の安寧を求めよ。
ใส่สกินเลย โอเค ปั้นเยอะไหมหนอ โอ้ อันนี้ต้องอัพ อัพเยอะมาก โอเค ไม่ได้ตัวใหม่เนาะ ก็ได้ป้าเอ็นมาก็ดีละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแค่นี้แล้วกันแหละ เนาะ <laughs> แบบสั้นๆ สั้นมาก ไม่คิดว่าสั้นขนาดนี้ นึกว่ามันจะออกแบบออกยากแบบ100ใบกว่าจะออกเนี่ย นะ บ๊ายบาย